ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ MAS Auto Garage วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่กำลังได้รับความสนใจจากนักวิเคราะห์ทางทหาร ผู้เชี่ยวชาญด้านยุทธศาสตร์ และแม้แต่ผู้ชมทั่วไปนั่นก็คือรีวิวสมรรถนะและราคาของระบบขีปนาวุธของประเทศไทย ประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในประเทศที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบป้องกันประเทศอย่างต่อเนื่อง และได้พยายามนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาปรับใช้เสริมสร้างกองทัพ ในอดีตประเทศไทยมักพึ่งพาการนำเข้าอาวุธและเทคโนโลยีจากต่างประเทศเป็นหลัก แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาประเทศไทยได้เริ่มหันมาให้ความสำคัญกับการพัฒนาเทคโนโลยีภายในและเพิ่มความสามารถในการป้องกันตนเองมากขึ้น ถ้าเรามาดูในแง่ของระบบขีปนาวุธ ประเทศไทยมีการจัดหาหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธพิสัยใกล้ พิสัยกลางและบางแบบที่สามารถยิงได้ไกลถึงพิสัยไกล ขีปนาวุธบางรุ่นมีระยะทำการตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ไปจนถึง ห้าร้อย กิโลเมตร ในขณะที่บางแบบที่ทันสมัยยิ่งขึ้นสามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลถึง สองพัน ถึง สามพันสองร้อย กิโลเมตร ระยะทำการที่กว้างนี้ถือว่ามีความสำคัญต่อยุทธศาสตร์ทางภูมิศาสตร์ของไทย เพราะภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เต็มไปด้วยความท้าทายเชิงยุทธศาสตร์และความมั่นคง ในด้านสมรรถนะระบบขีปนาวุธไทยมีความเร็วความแม่นยำและระบบการนำวิถีที่ล้ำสมัยขีปนาวุธหลายรุ่นติดตั้งระบบ จี พี เอส และ Inertial Navigation ที่ช่วยให้สามารถโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ความเร็วบางรุ่นสูงถึงแมคสามหรือมากกว่า ซึ่งเร็วกว่าความเร็วเสียงหลายเท่า ความเร็วระดับนี้ทำให้ระบบป้องกันของฝ่ายตรงข้ามแทบไม่มีโอกาสสกัดกั้นได้ ในส่วนของหัวรบขีปนาวุธไทยสามารถติดตั้งหัวรบได้หลายประเภท ทั้งระเบิดแรงสูงระเบิดลูกปรายและหัวรบต่อต้านเรือรบความหลากหลายนี้ช่วยให้สามารถนำไปใช้ในปฏิบัติการได้หลายรูปแบบ เช่นขีปนาวุธต่อต้านเรือช่วยเสริมกำลังให้กับกองทัพเรือ ส่วนขีปนาวุธพื้นสู่พื้นก็ช่วยเพิ่มศักยภาพในการโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ เมื่อพูดถึงเรื่องราคาขีปนาวุธถือเป็นเทคโนโลยีที่มีมูลค่าสูงมาก เพราะต้องใช้ระบบที่ซับซ้อนและการผลิตที่ทันสมัย ขีปนาวุธพิสัยใกล้อาจมีราคาประมาณ หนึ่งถึงสาม ล้านดอลลาร์ต่อหนึ่งลูกส่วนขีปนาวุธพิสัยกลางอาจอยู่ที่ ห้าถึงสิบ ล้านดอลลาร์ และขีปนาวุธพิสัยไกลอาจมีราคาสูงถึง สิบห้าถึงสามสิบ ล้านดอลลาร์ หรือมากกว่านั้นราคาจะขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีที่ใช้ รวมถึงปริมาณการผลิตด้วย รัฐบาลไทยได้จัดสรรงบประมาณด้านความมั่นคงจำนวนมหาศาลเพื่อพัฒนาระบบขีปนาวุธเหล่านี้ ในงบประมาณกลาโหมปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ยังมีการจัดสรรเงินจำนวนมากเพื่อการปรับปรุงและจัดหาขีปนาวุธใหม่ๆ โดยรวมแล้วมีการลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์เพื่อให้มั่นใจว่าประเทศจะมีความพร้อมทางด้านการป้องกันทางอากาศ ทางบกและทางทะเล ในด้านการทดสอบมีรายงานว่าการทดสอบขีปนาวุธหลายครั้งของไทยประสบความสำเร็จ โดยสามารถโจมตีเป้าหมายในระยะสูงสุดได้อย่างแม่นยำ สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าประเทศไทยไม่เพียงแต่มีการนำเข้าเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังมีการฝึกใช้งานและพัฒนาในเชิงปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกมิติหนึ่งที่สำคัญคือดุลอำนาจในภูมิภาค เพราะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม อินโดนีเซีย มาเลเซีย และฟิลิปปินส์ต่างก็กำลังเสริมสร้างขีดความสามารถทางทหารของตนเช่นเดียวกัน การที่ประเทศไทยมีระบบขีปนาวุธที่ทันสมัย จึงช่วยเพิ่มอำนาจการยับยั้งและสร้างความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ ตัวอย่างเช่นหากประเทศไทยมีขีปนาวุธที่มีพิสัยไกล สามพันสองร้อย กิโลเมตร ก็สามารถครอบคลุมเป้าหมายสำคัญในทั้งภูมิภาค ต้องไม่ลืมว่าขีปนาวุธไม่ได้มีไว้เพื่อโจมตีเพียงอย่างเดียว แต่ยังทำหน้าที่เป็นอำนาจยับยั้ง หรือ deterrent ซึ่งหมายความว่าหากประเทศใดมีระบบขีปนาวุธที่แข็งแกร่ง ศัตรูก็จะต้องคิดทบทวนหลายครั้งก่อนจะทำการโจมตี นี่คือเหตุผลที่ประเทศไทยให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างศักยภาพด้านนี้ ในด้านเทคนิคขีปนาวุธบางรุ่นใช้เชื้อเพลิงแข็ง Solid Fuel ซึ่งช่วยให้สามารถยิงได้อย่างรวดเร็วและตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้ทันที ขณะที่บางรุ่นใช้เชื้อเพลิงเหลว Liquid Fuel ซึ่งมีข้อดีในเรื่องพิสัยไกลกว่า แต่ต้องใช้เวลาในการเตรียมการมากขึ้น แนวโน้มในอนาคตคือไทยจะหันมาใช้เชื้อเพลิงแข็งมากขึ้นเพื่อเพิ่มความสามารถในการตอบโต้แบบเร่งด่วน อนาคตของระบบขีปนาวุธไทยยังคงน่าจับตามองอย่างยิ่ง ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าอาจได้เห็นประเทศไทยพัฒนาขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง Hypersonic Missile ที่มีความเร็วมากกว่าแมคห้าหากสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงจะถือเป็นการเปลี่ยนเกมครั้งใหญ่ในภูมิภาค เพราะระบบป้องกันที่มีอยู่ในปัจจุบันแทบจะไม่สามารถรับมือได้เลย สำหรับคำถามที่หลายคนอาจสงสัยว่า การลงทุนมหาศาลในระบบขีปนาวุธนั้นคุ้มค่าหรือไม่ คำตอบก็คือคุ้มค่าอย่างแน่นอน เพราะกองทัพที่แข็งแกร่งคือหลักประกันความมั่นคงของประเทศ และยังช่วยสร้างอำนาจต่อรองในเวทีระหว่างประเทศด้วย MAS Auto Garage ได้นำเสนอให้คุณเห็นแล้วว่าขีปนาวุธของประเทศไทยมีสมรรถนะที่น่าประทับใจทางด้านความเร็ว ความแม่นยำและเทคโนโลยีถึงแม้จะมีราคาสูงแต่ความสามารถที่ได้รับตอบแทนมาถือว่าคุ้มค่าและช่วยให้ประเทศไทยมีบทบาทสำคัญในภูมิภาคนี้ ท้ายที่สุดขีปนาวุธไม่ใช่แค่เครื่องมือทางทหาร แต่ยังเป็นเสมือนโล่ป้องกันประเทศชาติ และยิ่งเทคโนโลยีพัฒนาไปมากเท่าไหร่ ประเทศไทยก็จะยิ่งมีความมั่นคงและแข็งแกร่งมากขึ้น ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง MAS Auto Garage เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์น่าสนใจในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า